เกมมือถือออนไลน์ สไตล์ภาพพิกเซล เคลียร์ด่านไปเรื่อยๆ แรกๆเนี่ย เล่นไปก็เพลินๆดี เนื้อเรื่องก็ดีเหมือนกัน แต่หลังๆนี่คือแบบโอ้โห ไม่อยากจะเล่นแล้ว อยากจะเสพเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลย ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงเกม Fury survival pixel Z กันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการที่ผมรีวิวเกมแบบคร่าวๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความคิดเห็นและความรู้สึกหลังเล่นมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผู้พัฒนาเขาได้ทิ้งเกมนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแนว Action Survival โดยตัวเกมนี้จะเน้นไปที่การเคลียร์ด่านนะครับ ส่วนงานภาพก็ตามที่เห็นเลยนะครับ เป็นงานภาพสไตล์พิกเซลสุดคลาสสิก ถึงงานภาพจะเก่าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วรู้สึกสนุกมันก็คุ้มแล้วไหมครับ ที่จะได้ลองเล่นสักครั้งหนึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าเกมนี้เป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็คือไม่แล้วครับ โอเค เราก็มาเข้าสู่กันในส่วนของเนื้อเรื่องกันดีกว่า เนื้อเรื่องย่อมีอยู่ว่าตัวเรานั้นตื่นขึ้นมาในโรงงานที่พังพินาศ ซึ่งคำถามคือเรารอดกันมาได้ไงก่อน เดินไปอีกไม่กี่ก้าวเราก็เจอกับไม้กระบองแล้วเราก็ไปฟาดหัวเพื่อนกำลังติดเชื้ออยู่ และเราก็พบว่าข้างนอกนั้นเต็มไปด้วยซอมบี้อยู่มากมาย ตัวเราที่เป็นผู้รอดชีวิตนั้นก็ต้องตามหาภรรยาและลูกสาว โดยมีความหวังว่าพวกเขาจะยังรอดชีวิตอยู่ แต่ขอ spoil ไว้นิดหน่อยว่าผมเล่นจนถึง chapter ล่าสุดแล้วก็ไม่เจอภรรยาหรือลูกสาวเลย เจอแต่เอเลี่ยนวะคราวนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของ gameplay กันบ้างดีกว่า เปิดประเดิมด้วยเรื่องของด่านกันนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยที่หมวดธรรมดาครับ เราก็สามารถเล่นได้มาจนถึงบทที่ สิบเจ็ด เลยครับ เพื่อตามเนื้อเรื่อง แต่ให้ทายครับ ถ้าอยากปลดล็อกในเรื่องต่อไปครับทำยังไงครับ สาม สอง หนึ่ง เฉลยครับ เราก็มาเคลียร์บทที่ หนึ่ง ใหม่ในระดับของความยากลำบากครับ โดยก็เคลียร์ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ยันบทล่าสุดของความยากนี้ก็คือบทที่ สิบเก้า ครับ แต่ผมจะให้พวกคุณทายว่าบทที่ สิบเก้า ใช่บทสุดท้ายไหมครับ ให้เวลา สาม สอง หนึ่ง เฉลยครับ มันไม่ใช่บทสุดท้ายครับ มันยังมีต่ออีกครับ เราก็มาเริ่มเล่นกันใหม่ในความยากระดับฝันร้ายนะครับ และก็เคลียร์ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ยันบทล่าสุด ซึ่งก็คือบทที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ และต่อจากนี้ผมก็หานั่งดู YouTube เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจนสุดท้ายได้ข้อสรุปว่าเขาปล่อยเกมทิ้งเรียบร้อยแล้วครับ บทสุดท้ายก็คือบทที่ ยี่สิบเอ็ด ครับเนื้อเรื่องก็คือปล่อยคาไว้แบบนี้แหละ ถ้ามีในเรื่องต่ออีกนี่ผมผมลบเกมนี้ทิ้งแล้ว นอกจากการเคลียร์ด่านแล้วยังมีสถานที่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพตัวละครของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก โดยที่แรกจะเป็นค่ายนะครับ หากว่าที่ชายเสื้อส้มนั้นเขาจะให้รางวัล login กับคุณ นามเขามีชื่อว่าแบกิว อย่างต่อมาก็จะมีผักและผลไม้รวมถึงน้ำและไม้ด้วยนะ ที่ทำให้เราได้มีของไว้กินและ craft สู้กับซอมบี้อีกด้วย แต่มันก็ไม่จำเป็นกับเราเลยเพราะช่วงท้ายเกมเราของล้น ต่อมาก็จะมีชายเสื้อน้ำเงินโบกมืออยู่นะครับ ซึ่งเขาก็คือพ่อค้าขายของนั่นเองครับทางด้านซ้ายมือเรานั้นจะมีรถยนต์อยู่ครับ ซึ่งเป็นที่ที่เรานั้นจะใช้ฟาร์มของเข้าด่าน หรือจะเคลียร์แบบรวดเร็วก็ได้ครับ เพื่อเอาเวลและอุปกรณ์ไว้ใช้อัพ stat อาวุธอีกด้วยครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์ทางด้านขวามือนั้นก็ไม่ต่างกับรถยนต์เลยครับ เพียงแต่จะมีด่าน สอง แบบให้เลือกเคลียร์ แบบซ้ายเคลียร์แล้วได้ เอ็กซ์ พี แต่ได้ของที่แบบว่าน้อยกว่านะ แต่แบบขวานี่คือแบบได้ของที่ดีแต่ไม่ได้ เอ็กซ์ พี เลย ซึ่งถือว่าที่นี่เป็นแหล่งฟาร์มเวลและฟาร์มของชั้นดีเลยครับชายแก่ที่ถือขวานอยู่นั้นก็คือผู้ติดตามของผม เขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาสู้กับซอมบี้ทีไรใช้ยาของผมโคตรเปลืองทุกทีเลยครับ แต่กว่าเขาจะออกมามีบทบาทนะครับก็คือผ่านไปหลายบทมากเลย จนตัวผมนั้นค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียว เราสามารถหาอุปกรณ์ไปใส่ให้เขาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้ และเมื่อปลดล็อกไปถึงเลเวลเลเวลหนึ่งเขาจะเริ่มอัพ skill ได้เหมือนกันครับ บอกเลยว่าการพาเขาไปฟาร์มเวลเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปลืองยาและต้องเตรียมทรัพยากรมาอย่างดีด้วยล่ะครับในค่ายก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็ไปต่อกันอีกที่เลยดีกว่า ศูนย์หลบภัย ก็เป็นอีกที่เหมือนกันครับที่ช่วยทำให้ตัวละครเรานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับผมแล้วมันก็คือแหล่งฟาร์มของซะมากกว่านะ สิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือภารกิจที่เมื่อเราเคลียร์ไปแล้วเราจะได้ของตามนั้นนั่นเอง มันมีกล่องจดหมายที่ให้ของเราทุกวันอีกด้วย อีกทั้งยังมีมอเตอร์ไซค์ที่ช่วยให้เราสำรวจรวดเร็วเพื่อฟาร์มของอีกด้วยครับ แต่ถ้าถามว่าของที่ได้นั้นมันดีไหมก็ถือว่ากลางๆอะนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะก็ดีกว่าไปนั่งฟาร์มเองอะนะ ส่วนนักวิทย์คนนี้ก็คือคนผสมสัตว์เลี้ยงที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเรานั้นมีระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นมันค่อนข้างเปลืองเงินในการซื้อสัตว์เลี้ยงมากเลยล่ะ ส่วนโต๊ะด้านข้างตรงนี้ก็เป็นโต๊ะผสมหินคริสตัลนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสำรวจหุบเหวลึก ถ้าถามว่ามันมีดีอะไรก็บอกได้แค่ว่าได้เล่นครับ แต่ของนี่ได้โคตรน้อยชิบหายเลย ต่อมาก็เป็นกระปุกออมสินแมวนะครับ หน้าที่ของมันก็คือให้เงินเราครับ เช่นเดียวกับเด็กหมวกแดงนะครับ เหมือนเราบริไถเงินน้องเขาเลยนะครับเนี่ย ที่ยืนอยู่นี่ก็พ่อค้า หน้าที่ก็คือขายของ เนื่องจากนี่ก็มีหน้าที่แค่ผสมอุปกรณ์เสริมให้มีระดับสูงขึ้นแค่นี้แหละครับ ต่อมาก็จะเป็นคนตีเหล็กคนนี้นะครับแต่ถามว่าเขามีประโยชน์ไหมเขาก็มีประโยชน์แค่ช่วงแรกเลยครับ แต่ตอนนี้ก็คือเขาโคตรไร้ค่าเลยครับ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์มันหาง่ายเราไม่ต้องเสียของผลิตด้วยซ้ำต่อมาก็จะเป็นตู้ที่เราอัพสถานะต่างๆได้นะครับ ถามว่ามันคุ้มค่ากับอุปกรณ์และสิ่งที่เสียเวลาไปไหมครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นิดนึง เห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือตรงนั้นไหมครับ ถ้าเกิดเราให้ของเขาครบไปเนี่ย เราจะได้อัพฐานทัพครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดให้ของเขาครบไปปุ๊บก็ได้แค่ได้อัพฐานทัพแค่นี้แหละ คือมันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ก็ค่อนข้างเปลืองของเป็นอย่างมากเลย มา signature ในการฟาร์มเวลของเราเลยนะครับ ก็คือซอมบี้บุกฐานครับ และเมื่อถึงเวลาปุ๊บซอมบี้ก็จะมาบุกฐานครับ เหมือนให้เราไปฟาร์มของจากซอมบี้เหล่านั้นเลย เราไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการต่อสู้ก็ได้ เพราะมันก็เก็บจำนวนครั้งให้เราอยู่แล้ว และเราก็รับรางวัลแบบฟรีๆ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยล่ะครับสำหรับคนขี้เกียจฟาร์มแบบผมเนี่ย แค่ปล่อยเกมทิ้งไว้เป็นอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าได้ของมาโคตรคุ้มแล้วครับ สิ่งสุดท้ายที่มีประโยชน์ในสถานที่แห่งนี้นะครับ นั่นก็คือนอนเตียงเพื่อฟื้นพลังงานครับ หมดแล้วครับสำหรับศูนย์หลบภัยอ้อลืมอีกอย่างนึงนะครับ ในแผนที่เนี่ยก็เป็นแหล่งฟาร์มของเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ละสถานที่นั้นก็จะปลดล็อกตามเลเวลแหละ ซึ่งก็ต้องการเลเวลที่สูงมาก ต่อมาเราก็จะพูดถึงเรื่องตัวละครกันนะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรมากอะนะ เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันนะครับ คือมันใส่ของใส่อุปกรณ์ได้ใส่เกราะได้ แต่เกราะนี่ต้องใส่ให้ครบนะถึงจะแปลงร่างได้อะซึ่งผมก็ขี้เกียจฟาร์มและเพราะใช้เวลายาวนานมากเลยล่ะ มีการใส่แกนให้กับตัวเราด้วย ซึ่งมันก็เป็น skill ที่ช่วยการต่อสู้เล็กๆ น้อยๆอะนะสถานะอะไรก็ไม่ค่อยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีมากเท่าไหร่อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงกันนั่นเองครับ สัตว์เลี้ยงที่มีประโยชน์เนี่ยจะเป็นอยู่ระดับสีม่วงจนถึงสีแดงนะครับ มันจะให้ค่าสถานะที่ดีมากเลยล่ะครับในการ buff การต่อสู้ ส่วนสัตว์เลี้ยงสีน้ำเงินนั้นมีดีแค่ขายเอาเงิน สองร้อย เหรียญครับดูอย่างเจ้าไซบีเรียนนี่สิ มีดีขายแค่เอาค่าตัวแหละครับ เพราะมันเป็นระดับสีฟ้า คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึงเรื่องความคิดเห็นหลังเล่นเกมนี้กันนะครับ โดยผมจะเล่าจากประสบการณ์ที่เคลียร์จนถึง chapter ยี่สิบเอ็ด นะ ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้มันดีนะครับเกิดว่าเราจะเล่นเอาความเพลิดเพลินอะไรแบบเนี้ยถือว่ามันดี แต่ถ้าเกิดจะติดตามเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะต้องพึ่งความหัวร้อนสักนิดนึงกับความอดทนที่ค่อนข้างจะสูงมากเลย คือตอน chapter หนึ่งเนี่ยเราก็จะแบบเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆใช่ไหมหลานเราก็ยังมีของอะไรไม่ไม่มากนัก ก็แบบมีอะไรน่าค้นหาน่าติดตามดี แล้วอยู่ๆก็จะมีระบบ feature เพิ่งขึ้นมา เออ เอ้ย มีอะไรให้ลองด้วยวะเฮ้ย skill นี้เป็นยังไงวะ และพอเล่นไปที่ chapter สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีอาวุธใหม่ๆมาด้วยใช่ไหมล่ะ อย่างมีไม้กระบอง มีมีด มีขวานอะไรประมาณนี้ แต่ละอย่างมันก็มีข้อดีของมันทั้ง damage ความเร็วโจมตี อันนี้รวมถึงอาวุธพวกปืนอะไรแบบนี้ด้วยนะ อ๋อ บางอาวุธเนี่ย พวกปืนธนูหรือปืนไฟฟ้าเนี่ยมายิงแบบเป็นแถวได้เลย คือเป็นหมู่อะแล้วเข้าใจอารมณ์ของคนขี้เกียจยิงปะมันแบบยิงทีละตัวทีละตัวมันโคตรช้าเลยอะพอยิงเป็นหมู่ปุ๊บโอ้โหฟาร์มโคตรเร็วเลย โคตรชอบอะขอพูดถึงเรื่องบอสของ map หน่อยบอสแต่ละตัวจะมี skill ที่โจมตีเราต่างกันใช่ไหมล่ะทำให้เราต้องพึ่งพา skill การหลบหลีกแล้วก็การสังเกตสังเกต pattern ประมาณนี้แต่รู้ปะสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดของบอสทุกตัวแหละมันคืออะไรรู้ไหมมันคือการที่อยู่ดีเว้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วตัวมันแข็งอะเราต้องใช้อาวุธระยะประชิดอะโจมตี แล้วประเภทบางตัวที่แบบว่ามี skill แช่แข็งเราบางตัว damage คือหมุนโคตรแรงอะตีระยะประชิดแทบไม่ค่อยได้อะแล้วมันทำให้เกมที่เล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะนานเลย เกิดผมไม่เจอมันตัวเดิมๆซ้ำๆเนี่ยหลายรอบอะผมไม่ว่าอะไรหรอกนะ ผมที่ต้องการปลดล็อก chapter ที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะต้องมาเล่นตั้งแต่บทที่หนึ่งใหม่ในระดับความยากที่มันยากกว่าเดิมอะแล้วบอสมันก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเว้ยทำให้เราตีได้ค่อนข้างจะยากเลยแล้วรู้ไหมวิธีการแก้ปัญหาบอสมันเก่งเกินไปเว้ยหรือตัวละครมันเก่งเกินไปอะมันแก้ปัญหายังไงรู้ไหมก็ใช่ครับถ้าเกิดเป็นสายเติมนะก็คือเติมไปเลยจะได้เก่งแต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีแบบเราๆเนี่ยเราก็จะแบบว่าอาศัยการเก็บเวลซึ่งการเก็บเวลเกมนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนการลงด่านซ้ำๆซากๆอะไรแบบเนี้ยเพื่อเอาเวลนะแล้วเวลาเจอซอมบี้ประเภทบล็อกการโจมตีเราได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากเลยล่ะกว่าเราจะเคลียร์มันได้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของเรานั้นก็คือนานๆเข้าเกมทีหนึ่งครับเก็บเวลจากการเคลียร์รวดเร็วอะไรประมาณนี้แหละก็เสียเวลาไปอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะในการเล่นเกมนี้ที่ได้ก็คือเนื้อเรื่องที่ปล่อยค้างคาไปเพราะรู้ว่าเกมมันตายเรียบร้อยเรื่องการปลดล็อกด่านบางด่านเพื่อใช้ในการฟาร์มของเนี่ยบางด่านก็ใช้เวลที่ค่อนข้างจะโคตรสูงเลยล่ะแล้วกว่าจะฟาร์มเวลแต่ละเวลได้โอ้โหสองสามเวลต่อวันหนึ่งได้มั้งนี่ก็เป็น pattern เดิมเลยก็คือลงดันเคลียร์ด่านหาของ แต่ถ้าเกิดอยากได้อาวุธที่แบบ rare ๆหน่อยอะต้องหาจากกิจกรรมเฉพาะอะแล้วซึ่งกว่าจะแลกมาได้อะฟาร์มโคตรจะนานแล้วมันเป็นเดือนก็ไม่ทันหรอก ผมเลยมองว่าเกมนี้ถ้าเกิดจะเล่นเคลียร์ด่านเนี่ยไปเรื่อยๆ เอาจนถึงระดับความยากก็พอละ แต่ถ้าเกิดถึงระดับฝันร้ายเนี่ยพอเลย ซอมบี้แต่ละตัวแรงชิบหาย มาก็มาเป็นฝูงแต่ด่านก็คือด่านเดิมๆทั้งนั้นเลยเลยมองว่ามันไม่มีอะไรใหม่อะนอกจากยัดแค่ให้มันยากขึ้นน่ะแล้วเอาด่านเดิมๆมา reuse ใช้ซ้ำประมาณเนี้ยสรุปโดยรวมก็คือแรกๆเพลินดีแต่หลังๆอย่าเหอะ ผมก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วล่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ บอกไว้ว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ